วันนี้มีคลิปวิดีโอมาให้เพื่อนๆดูนะคะ คือเป็นชาวต่างชาติเธอคนนี้ค่ะ หัวเสียมากๆ เพราะว่ากำลังจะเดินทางมาเมืองไทย เธอบอกว่านี่มันเป็นความผิดของใครกันแน่ เป็นความผิดของรถบัสกัมพูชา หรือว่าเป็นความผิดของรถบัสเมืองไทย ทำไมถึงไม่เห็นจะเชื่อมต่อกันเลย ฉันไม่เข้าใจ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ตอนกลางคืนเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ขนาดฉันเดินทางกลางวันนะ ฉันยังรู้สึกหงุดหงิดแล้วก็สับสนจริงๆ คือตอนนี้เนี่ย ฉันกำลังเดินทางไปที่เมืองไทย คือฉันไม่เข้าใจอะทำไมรถบัสกัมพูชาถึงแบบไม่ยอมมาส่งที่ชายแดน เพราะว่าฉันน่ะต้องการที่จะมาเที่ยวเมืองไทย อยู่ดีๆก็แบบว่าให้ฉันลงอยู่ตรงนั้นน่ะ แล้วก็คือไม่มีตรงไหนที่อยู่ใกล้กับชายแดนไทยเลย แล้วหลังจากนั้นก็มีคนขแมร์บางคนขับรถไปส่งฉันที่ตรงใกล้ๆด่านชายแดน แต่ว่าบอกด้วยนะ ว่าต้องแบบหาทางออกไปด้วยตัวเองนะ แล้วก็ต้องเตรียมเงินค่าผ่านทางด้วย คือฉันก็แบบงงมากๆเลยอะนี่ฉันจะเล่าให้ดู คือเนี่ยในเหตุการณ์ตอนที่ฉันกำลังจะออกจากชายแดนเขมรเพื่อที่จะข้ามไปฝั่งไทยใช่ปะคือค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยไม่ได้รวมอยู่ในค่าตั๋วเลยนะ ฉันก็บอกอยู่แล้วว่าฉันต้องการจะเดินทางมายังประเทศไทย และหลังจากนั้นอยู่ดีๆ ฉันก็เจอผู้ชายคนนี้เหมือนว่าเขากำลังคุยโทรศัพท์อยู่ ตอนนั้นนะฉันรู้สึกหงุดหงิดมากเลยรู้ป่ะ เพราะฉันรู้ไงว่าค่าตั๋วรถเมล์ที่ฉันจ่ายเนี่ยคือไม่น่าจะขับมาทางนี้ เส้นทางของรถบัสเนี่ยควรจะเดินทางออกจากกัมพูชาแล้วก็ไปส่งฉันเพื่อที่จะสามารถเดินทางเข้าไปที่เมืองไทยได้เลยแต่ฉันขอบอกเลยนะ นี่แหละเป็นวิธีทั่วๆไปของการพูดง่ายๆ ก็คือขี้โกงจริงๆเนี่ยพวกคนขแมร์เนี่ยคือเวลาเดินทางในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คุณก็รู้ใช่ไหมบางคนถึงรู้สึกเบื่อไงที่จะต้องแบบเจอเรื่องแบบเนี้ยแต่คือฉันน่ะจ่ายเงินไปหมดแล้วจริงๆพวกเขาเนี่ยก็จะต้องไปส่งฉันบริเวณชายแดนเพราะฉันต้องการที่จะข้ามไปเมืองไทยรู้ป่ะแล้วพอฉันไปหาผู้ชายคนนี้ฉันก็ต้องรอตั้งนานน่ะคือถ้าเกิดว่ารถไม่เต็มคือคนจะต้องเต็มรถ10คนถ้าเกิดไม่ถึง10คนรถก็จะไม่ยอมออกไงคือฉันเข้าใจนะเขาจะต้องแบบให้คุ้มค่าการเดินทางมากที่สุดไงก็เลยจะต้องรอเพื่อที่จะตรงไปยังสถานีถัดไปและรู้ป่ะหลังจากที่ฉันต้องเสียเวลานั่งรถเป็นประมาณ2ชั่วโมงซึ่งฉันต้องจ่ายเงินเพิ่มอีกต่างหากอีก150บาทแล้วถึงจะเดินทางออกจากประเทศแคมโบได้ฉันน่ะแบบเซ็งมากๆเลยฉันแค่ต้องการที่จะไปโฮสเทลของฉันที่ฉันจองเอาไว้แล้วในเมืองไทยแต่ยังไงก็แล้วแต่แล้วโอ้ยพระเจ้าขอบคุณที่เรื่องแย่ๆเหล่านั้นสามารถผ่านมาได้ตอนนี้ฉันอยู่ในเมืองไทยละฉันอยู่ที่ตราดแล้วฉันก็ได้มาถึงโฮสเทลที่ฉันได้จองเอาไว้ ซึ่งเธอก็ได้มาเล่าให้ฟังต่อนะคะบอกว่าอย่าเข้าใจฉันผิดนะเรื่องราวที่เกิดขึ้นน่ะฉันรักประเทศไทยมากแต่ว่าฉันก็ชอบกัมพูชาเหมือนกันจริงๆแล้วเนี่ยฉันก็คุ้นเคยกับการขนส่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะแต่เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ฉันรับไม่ได้จริงๆเพราะว่าฉันน่ะจ่ายเงินไปทั้งหมดสำหรับเส้นทางรถประจำทางซึ่งจะต้องเดินทางทั้งหมดเป็นเวลา6ชั่วโมงซึ่งนั่งรถตรงมาเลยจากกรุงพนมเปญกัมพูชาไปอย่างจังหวัดตราดในประเทศไทยแต่แปลกจริงๆรถเมล์ที่ฉันนั่งเนี่ยไม่ยอมไปส่งตามเส้นทางที่ได้ตกลงกันไว้ฉันเลยรู้สึกว่าแย่มากฉันโกรธจริงๆที่ทำไมแบบรถเมล์ของกัมพูชาถึงกลายเป็นแบบนั้นเป็นการขนส่งที่ย่ำแย่จริงๆแจ๊บบี้ค่ะบอกว่าไม่มีใครอยากจะไปเยี่ยมหรือไม่อยากจะไปอยู่ในกัมพูชาหรอกหลายๆอย่างเนี่ยใครๆก็รู้ว่าไม่ค่อยจะสะดวกสบายแถมบางทีเนี่ยอาจจะโดนหลอกลวงด้วยซ้ำฮอลลี่มาคอมเมนต์นะบอกว่าอ๋อขอแสดงความดีใจด้วยนะที่คุณไม่ได้รับอันตรายคุณไม่ใช่นักท่องเที่ยวคนเดียวหรอกที่เจอกับเหตุการณ์แบบนี้แต่ว่าถ้าเกิดคุณเจอเรื่องราวแบบนี้แสดงว่าคุณเนี่ยได้ไปถึงกัมพูชาอย่างแท้จริงแล้วแหละเทสิบค่ะบอกว่าโชคดีจังเลยที่เธอสามารถเดินทางไปได้อย่างปลอดภัยจอห์นบอกว่าอ้าวแล้วเธอขึ้นของรถบริเวณบริษัทไหนอะจองที่ไหนแล้วตกลงเนี่ยเขาไปส่งที่ไหนพวกเขาได้ให้เหตุผลกับคุณหรือเปล่าซึ่งครีเอเตอร์มาตอบนะบอกว่าบริษัทเนี้ยชื่อ VET เป็นเวลาเกือบ2สัปดาห์ละและรู้ปะไม่มีใครติดต่อกลับมาหาฉันไม่มีการแก้ปัญหาไม่มีการชดเชยอะไรเลยเพียงแค่บอกว่ากำลังยุ่งอยู่เพราะว่ามีลูกค้าเนี่ยเยอะมากๆและพวกเขาก็บอกแค่ว่ากำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะช่วยชดเชยยังไงบ้างแต่แล้วก็แบบเงียบหายไปไม่มีอะไรดีขึ้นเลยจีจี้มาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าในฐานะที่ฉันเป็นนักเดินทางผู้หญิงคนเดียวขอบอกเลยนะว่าส่วนใหญ่จะหลีกเลี่ยงการเดินทางไปกัมพูชาเนื่องจากการขนส่งและบริการที่นั่นน่ะค่อนข้างจะย่ำแย่แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยน่าสนใจมีเพียงแหล่งประวัติศาสตร์อังกอร์วัดนั่นแหละที่น่าสนใจฉันพูดตามตรงนะจริงๆความแตกต่างระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชาในส่วนของสถานที่ท่องเที่ยวก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันมากนะแต่ว่าเมืองไทยเนี่ยดีกว่าในหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นความปลอดภัยสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามเธอลองพิจารณาดูละกันส่วนแคทเธอรีนมาคอมเมนต์นะบอกว่าก็เพราะว่าประเทศนั้นเป็นประเทศคอมมิวนิสต์ก็เลยต้องเจอเหตุการณ์แบบนั้นซึ่งฉันรู้สึกว่าเป็นเรื่องธรรมดาและเธอไม่สามารถที่จะไปเรียกร้องอะไรได้อยู่แล้วแล้วก็มีคนเขมรมาคอมเมนต์นะบอกว่าไม่มีปัญหาอะไรเลยในกัมพูชาเนี่ยปลอดภัยเยอะกว่าประเทศไทยซะอีกนะโอ้โหมีคนไทยหลายคนเข้าไปตอบให้เลยนะคะไม่ต้องบรรยายก็รู้ว่าตอบว่ายังไงมีคนถามด้วยนะว่ากล้าพูดแบบนั้นจริงๆหรอบางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าระวังกัมพูชาไม่ใช่สถานที่ที่ดีสำหรับการเดินทางและท่องเที่ยวพักผ่อนโชคดีนะที่คุณยังปลอดภัยบางคอมเมนต์ก็บอกว่าในเมื่อรู้แบบนั้นแล้วยังจะไปทำไมล่ะ แล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งนะคะยาวมากเลย คอมเมนต์นี้ใช้ชื่อว่าโยดี้ค่ะ บอกว่าฉันเข้าใจถูกต้องไหมว่าคุณนะอยู่ในกัมพูชาและคุณกำลังต้องการที่จะเดินทางไปยังประเทศไทย แต่ว่ารถโดยสารของกัมพูชาไม่สามารถพาคุณไปถึงชายแดนได้ใช่ไหม อันนี้คือฉันเข้าใจถูกต้องหรือเปล่า ครีเอเตอร์มาตอบเองเลยนะคะ บอกว่าตั๋วที่ฉันซื้อเนี่ยพวกเขาอะควรจะต้องรวมบริการที่จะต้องพาฉันไปถึงจังหวัดตราดประเทศไทย ซึ่งต้องใช้เวลานั่งรถอีกตั้ง2ชั่วโมงครึ่ง แต่ว่ารถที่ฉันจองเนี่ยเขาไม่ได้พาฉันไปเลยไง ฉันถามแล้วว่าไม่มีรถบัสมารับฉันหรอหลังจากนั้น คือฉันน่ะซื้อตั๋วรถประจำทางผ่านทาง VET ซึ่งเขาบอกว่าเป็นเส้นทางที่จะเดินทางจากพนมเปญไปยังจังหวัดตราดประเทศไทยโดยตรงได้เลย และบนตั๋วรถเมล์ที่ฉันซื้อเนี่ยก็ยังมีระบุเส้นทางการเดินทางบนตั๋วด้วยนะ แต่แปลกจริงๆ คือฉันจ่ายเงินไปครบแล้ว แต่พวกเขาพาฉันไปเพียงครึ่งทางเท่านั้นเองโพนี่มาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าสำหรับฉันไม่เคยไว้วางใจประเทศนี้เลย ฉันขอแนะนำนะว่าครั้งหน้าเธออย่าไว้ใจอย่างเด็ดขาดการเดินทางจากไทยไปกัมพูชาอันนั้นก็พอโอเค แต่ว่าถ้าเกิดเดินทางจากกัมพูชากลับไทยนั้น ฉันขอบอกเลยว่ายากมาก เพราะฉะนั้นไม่สามารถไว้ใจใครได้อย่างเด็ดขาด แล้วก็มีคนไทยไปคอมเมนต์นะคะ บอกว่าในฐานะที่ฉันเป็นคนไทย ฉันอยากจะให้นักท่องเที่ยวจากทุกมุมโลกเยี่ยมชมประเทศต่างๆให้ทั่วเลยนะ รวมถึงประเทศไทยด้วย แล้วคุณจะรู้ว่าความสุขที่ได้มาเยือนเมืองไทยนี่คืออะไร อันนี้นะครีเอเตอร์มาต่อซะยาวเลยค่ะ บอกว่าแน่นอนฉันรักประเทศไทยมาก และฉันใช้เวลา1เดือน เพื่อเดินทางไปทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งฉันกำหนดเอาไว้ว่ามี 5 ประเทศ ฉันเดินทางไปหลายๆประเทศ และท้ายที่สุดฉันตัดสินใจกลับมาเมืองไทย อย่างที่คุณเห็นที่ฉันแสดงในคลิปวิดีโอนี้แหละ ฉันกลับมาที่ประเทศไทย เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยพิเศษที่สุดแล้วสำหรับฉันและฉันขอบอกเลยนะว่าบางทีในคลิปของฉันอาจจะทำให้บางคนเข้าใจผิด ซึ่งฉันไม่ได้บอกไงว่าฉันตั้งใจจะเดินทางมาเมืองไทย ฉันรู้สึกว่ามันเป็นการท่องเที่ยวที่น่าเศร้ามากๆ แต่ว่าฉันรู้ไงว่าฉันน่ะเป็นนักท่องเที่ยว แล้วฉันก็พยายามจะเข้าใจ แต่สิ่งแย่ๆแบบเนี้ยมันไม่ควรจะเกิดขึ้นกับฉันเลย และฉันขอบอกเลยนะว่าฉันเคารพคนท้องถิ่น และเคารพวัฒนธรรมไทยมากที่สุดเท่าที่ฉันจะมากได้ ฉันพยายามเรียนรู้หลายๆอย่างในเมืองไทย สำหรับฉันเมืองไทยเป็นประเทศที่สวยงามมาก ผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกอยากจะมาเที่ยวเมืองไทยอยู่แล้ว แม่เห็นแบบนี้แล้วดีใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็น่าสงสารเห็นใจนักท่องเที่ยวต่างชาติคนนี้จริงๆ เพื่อนๆเห็นแบบนี้แล้วมีความรู้สึกยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาร่วมกันแสดงความคิดเห็น และคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ